สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights นะฮะอยู่กับผม kimojung นะครับกับการลงหอคอยชั้น 127 ซึ่งมีรางวัลถึง 500 ruby นะฮะก็คงอยากจะดูกันไวๆก็ เดี๋ยวจัดให้นะฮะรีบมาทำให้แล้วกันนะครับก็ตอนนี้ก็โยนกุญแจจนความอ่อนแอของบอสเนี่ยลงไป3/9แล้วนะ 10 กุญแจเนี่ยรู้สึกจะลดไป1นะครับลดได้สูงสุดคือ9นะฮะก็คือ90กุญแจนั่นเองการโยนกุญแจลงห้องทองจะทำให้บอสอ่อนลงทุกๆ10กุญแจนั่นเองนะครับมาดูกันหน่อยนะฮะชั้นนี้มีอะไรบ้างก็จะมี วิกตอเรียนะฮะซึ่งมี buff นะครับแล้วก็มีตาบอดนะครับ รวมถึงการสวนแล้วก็ stun นั่นเองนะครับจัดว่าน่ากลัวทีเดียว
Follow my lead.
ลูซี่นะครับลูซี่ก็เป็นเพิ่มบล็อกให้ทีมนะฮะฮิวแล้วก็แก้สถานะนะครับ ซิลเวียนะครับก็จะมีพวกแบบ
For the champions!
skill ที่แบบคอยป่วนเรานะฮะลด def ลดอะไรเงี้ยนะฮะ น่ารำคาญพอสมควรแอเรียลมีตาบอดแน่นอนครับ แล้วก็มีลบ buff อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็บวก crit rate ให้ทีมนะครับ เบลลิก้ากันเวทนะ ครับ
Shall we play a game?
แล้วก็ skill เผานะ ฮะ
Just you and me.
พอสถานะเยอะๆถ้ามัน mix and match อย่างนี้เนี่ยก็จัดไปครับ spike หนึ่งที่นะครับ S boost damage นะครับรวมถึงไปลด heal ได้ในบางจังหวะนะครับ คาม่านี่ก็ boost damage นะฮะก็มีเร่ง turn มีอะไรด้วยนะครับยูชินเพิ่ม cooldown นะฮะการเพิ่ม cooldown ในบางจังหวะทำให้เขา heal ไม่ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ลินครับเป็นเจ้าแม่ตัว damage ที่หนักที่สุดในเวลานี้นะฮะ
Come, grovel beneath.
ซึ่งกันพลาดเนี่ยผมคิดว่าลิน12ฮิตน่าจะเอาอยู่นะครับเพราะถ้าเราเอาไม่อยู่เนี่ย มันก็น่าจะสายเกินไปนะฮะที่จะเคลียร์ได้ครับแต่ตัวที่น่าห่วงว่าจะตายก็จะคงจะเป็นพวกเอสพวกยูชินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยตัวยืมเนี่ยผมขอยืมเป็น ทางด้านคารินนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้มี เลือดเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ สามารถจะพลิกเกมในช่วงที่ เรามีตัวตายลงไปเนี่ยคารินยังมาชุบ1ตัวชุบอเวกชุบยกทีมได้นะฮะ แล้ว skill ที่ผมใช้เนี่ยก็แน่นอนฮะจะต้องเป็นสายบุก แน่นอนนะฮะเต็มตัวเหมือนเดิมนะครับ รีบตีรีบจบไปนะฮะเพราะเราใช้2 boost นะครับ โอเคฮะมาลองดูครับว่าแจเดียวจะผ่านไหมนี่เป็นการลงรอบแรกของผมนะ ลุยเฮ้ย ต้องทำอะไรก่อนเนี่ยเพิ่ม cooldown ไปก่อนแล้วกัน
Please, don't hurt yourself.
เราคงไม่อยากโดน damage นะ เพิ่ม cooldown ไปก่อนหนึ่งที จะได้ไม่ต้อง heal นะฮะเราก็จะมีเวลาในการออก skill 2 skill นะฮะ ระหว่างนี้นะครับ
Come.
ตีเป้าพอดีน่าจะหายนะ wave 2จะเล่นยากนิดนึงนะฮะถ้าเราจบ wave แรกไวขนาดนี้นะฮะ ต้องทำให้เขาติดสถานะ
Please, don't hurt yourself.
เพื่อที่ว่าลูซี่จะได้ใช้แก้สถานะก่อนแล้วเราค่อยใช้ลดฮิวนะฮะ อันนี้สำคัญนะฮะ พอแก้ไปเราก็ลดฮิวไปครับ ไม่งั้นโดนฮิวหนักแน่นอนนะครับ โอเคฮะ อันนี้น่าจะวนมาได้ wave 3พอดีสำหรับคิวยูชินนะฮะ ซึ่งเรามั่นใจในความตีหนักของเรานะครับ โอเคฮิวอย่างนี้ก็ยังไม่เต็มนะ โอเคฮะ ต่อด้วยคาม่าเลยฮะ โอ้โห S S S โดนอะไรได้อย่าโดน S ครับ โอ้โห ถ้า S ตายนี่งานงอกเหมือนกันนะ โอเค โอเคฮะ S ยังไม่ตายนะฮะ ดังนั้น wave หน้าเนี่ย มันจะเหลือ1ได้อีกรอบนะครับ
Please, don't hurt yourself.
เนี่ยเหลือ1ไปแล้วครับ โอ้โห ยังรวดเร็ว เพิ่ม cooldown ก่อนเลย โอ้โห แล้วจิ้ม S ก่อน อย่างนี้คารินจะชุบ S ไม่ได้ครับ เพราะว่าต้องเกิดมาทับ S นั่นเอง แล้วก็เอาออกมาก่อนนะ เอามาเก็บเกตก่อน ตามด้วยท่าลินฮะ ตบไปนะฮะ อีก skill ฮะ จะมีตัวล่วงไหม ไม่มีรถฮิวอย่างนี้โดนฮิวแน่นอน โดนฮิวไปแล้ว กลับมายืนที่เดิม ที่ที่เคยคุ้นตา เหมือนต้องมาตีใหม่ฮะ แล้วก็ไม่มีตัวลบ buff พวกนี้ด้วยฮะ มันก็ตีแรงนะ แล้วก็ไม่มีตัวลดฮิวนั่นเองนะครับ
Rise! The power of
และเดี๋ยวต่อด้วยท่าของยูชินนะฮะ เราจะเซตอีก2 skill เหมือนเดิมนะครับ พอเรายิงท่ายูชินเสร็จเราจะมีเวลาประมาณ2 skill นะฮะ ในการที่จะใส่บอสให้ตายนะครับ อย่าให้มันเหลือครบก็พอนะฮะ นอกนั้นถือว่าโอเคหมด เป็นทีม speed กายแบบใส่ลิโป้ก็น่าจะไหวนะฮะ ลิโป้ค่อนข้างแรงเหมือนกัน นะฮะ หรือจะเป็นแนวถึกไปเลยก็ได้นะฮะ ลองปรับดูให้เหมาะกับทีมเพื่อนๆนะฮะ ถึก full นี่น่าจะผ่านสบายมาก เคลียร์ตัวอื่นก่อนนะ ให้ลูซี่เหลือตัวเดียวก็ได้ครับ โอเคฮะ เบลล่วงไปนะฮะ จะเริ่มเบาแล้วอย่างนี้ สไปค์ผม น่าจะผ่านนะ ถ้าไม่ซวยเกินไปนะ เคลียร์ก่อนนะ เดี๋ยวมันตีแรงแล้วเดี๋ยวค่อยชุบ ชุบแล้วก็ยูชินนะฮะ เดี๋ยว2 skill ก็ดูว่าเอาอยู่ไหม
The power of
อุ้ย งี้ยูชินก่อนนะ ตีเป้าฮะ เข้าไหม ไม่มีเอสมันจะเบาลงไปเยอะพอสมควรนะ ชุบซะหน่อยฮะ skill awake มาแล้วนะ ถ้าคารินไม่ตายนะ ยิงเลยฮะ เรียบร้อย โอเค คือเคลียร์เข้าไปให้ได้ทีละตัวสองตัวก็ได้ครับโอ้ยคารินไม่ไหวจริงว่ะ นะโดนหนักนะ เรียบร้อย กด skill ผิดด้วย ต้องกด skill ล่าง <laughs> เรียบร้อยฮะ คือชิวลินเนี่ยมันพออยู่แล้ว 12 ฮิต นะครับ นี่คือข้อดีของลินนะ โอเคฮะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ทำตัว awake ก็จัดทีมแบบผมก็ได้เนี่ย อันนี้คือคารินก็เป็นคารินยืมไง นะลองหาคารินยืมดูนะครับ ก็รับไป 500 ruby เบาๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe นะฮะ ถ้าคุณชอบนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับหอคอยชั้นหน้าๆต่อไปครับ เอา ruby ไปใช้ก่อนฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้โห ruby ยังฮาเลย 555 นะครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ